วันนี้สเลจะพาไปพบกับรุ่น A-Class นะคะ A200 AMG Dynamic นะคะ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ Mercedes-Benz แล้วนะคะ หลาย ๆ คนถามหากันมากเลย ตัวเริ่มต้นของ Mercedes-Benz ของเรามีอะไรบ้าง ฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างในราคาค่าตัว สองล้านสามแสนสองหมื่น บาท และแอบกระซิบเลยนะคะ ว่ามีส่วนลดพิเศษ ในตอนนี้ราคาไม่ถึง สอง ล้านแล้วเพียงแค่หนึ่งล้านเก้าแสนกว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวสเลพาชมค่ะว่าทั้งรอบคันเนี่ยเรามีอะไรมาให้บ้าง รุ่นนี้มีมาให้เลือกถึง สี่ สีเลยนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นสีดำ Osmos Black ค่ะ แล้วก็สีขาว Polar White ค่ะ สีเงิน Iridium Silver ค่ะ แล้วก็สีเทา Mountain Grey ค่ะ ในส่วนของกระจังหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นในส่วนของกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะคะ เป็น Star Pattern ดีไซน์ใหม่ของ Mercedes-Benz แล้ว และที่สำคัญชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน AMG Body Styling ค่ะ แล้วก็ยังคงความสดใหม่ตรงที่ว่าตรงนี้ค่ะ ฝากระโปรงของเรานะคะ เป็นสไตล์เป็น Power Dome แล้วทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติดูคมมากขึ้นนะคะดูแล้วให้อารมณ์ความสปอร์ตมากขึ้นด้วยค่ะ ไฟหน้าเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เป็น แอล อี ดี High Performance ค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่ของตัว Mercedes-Benz ใส่มาให้ในตัวของ A200 เรียบร้อยแล้วนะคะ มิติตัวถังนะคะ ด้านหน้าค่ะ มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตรค่ะ และด้านข้างด้านทรงยาวตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตร ความสูงค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตร เครื่อง สี่ สูบแถวเรียงค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี ค่ะ ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ตัวเกียร์เป็นแบบ เจ็ด สปีดค่ะ วิ่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ เพียงแค่ แปดจุดสาม วินาทีเท่านั้นนะ top speed นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ถ้าขับไม่เร็วนะคะ จะทำงานเพียงแค่ สอง สูบ ทำให้มันประหยัดน้ำมันนะคะ เพียงแค่ สิบหก กิโลลิตรเท่านั้นค่ะ เป็นเครื่องเบนซินค่ะคุณลูกค้าค่ะ เซ็นเซอร์ให้มาทั้งหมดรอบคัน สิบสอง จุดนะคะ แบ่งเป็นด้านหน้า หก จุด แล้วก็ด้านหลังอีก หก จุดค่ะ มาดูตัวล้อกันค่ะว่าเขาให้ในลายไหนมาค่ะ ตัวล้อนะคะ เป็นล้อตัวลาย Five Twin Spoke ค่ะ ความกว้างมาที่ สิบแปด นะคะ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ในส่วนของตัวล้อหน้าและล้อหลัง กระจกมองข้างนะคะ ให้มาในส่วนของ Blind Spot นะคะ และที่สำคัญนะ ไฮไลท์เลยนะคะ ด้านหลังคาของเราค่ะ ให้ในส่วนของตัวหลังคาแก้วนะคะ เป็น panoramic sunroof มาให้เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นแบบล็อก unlock แบบ keyless นะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถนำกุญแจอยู่ใกล้ตัวล้วงเข้าไปตัวเปิดปลดล็อกให้เลย หรือว่าเวลาล็อกรถเพียงแค่สัมผัสตรงนี้นะคะ ตัวประตูก็จะล็อกให้ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ ดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะคะ ชุดแต่งที่บอกว่ามีอยู่รอบคันนะคะ ตัวไฟนะคะก็เป็นดีไซน์แบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ การใช้งานง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดตรงนี้ ด้านหลังนะคะ สามารถเก็บของได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรกันเลยนะคะ สามารถดึงตรงนี้นะคะ เพื่อปรับเบาะด้านหลังให้เก็บของได้อีกด้วยนะคะ เพียงแค่ดึงสลักตรงนี้สองข้างนะคะ แล้วพับเบาะด้านหลังไปได้เลยเก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง สามสี่ ใบเลยนะคะ ให้ระบบ Hand Free Access มาด้วยนะคะ เพียงแค่ถือกุญแจไว้ที่ตัวค่ะ สัมผัสแค่นี้นะคะ แค่เตะเท้าออกไป ถอยออกมานะคะ ประตูก็จะเปิดให้ด้วย มาค่ะ เดี๋ยวโซเลจะพาชมภายในรถกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัว A สองร้อย นะคะค่ะดีไซน์พวงมาลัยค่ะ เป็นหนัง Leather Nappa นะคะ ซึ่งตัวนี้ให้multifunction มาครบเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบสปอร์ตท้ายตัดด้วยนะคะ Paddle Shift มีมาให้ค่ะ ตัวเกียร์ของรถเบนซ์นะคะ อยู่ทางด้านขวามือค่ะ ด้านซ้ายเป็นตัวไฟต่างๆเนาะ ตัวแอร์นะคะ ด้านหน้าที่โชว์ด้านบนนะมีทั้งหมด ห้า ตำแหน่งค่ะ และที่สำคัญตัวจอตรงนี้เราให้มาถึง สิบจุดสองห้า นิ้วกันเลยนะคะ ยาวๆแบบนี้เลย ตัวแอร์ค่ะ ให้มาในส่วนของตัว Dual Zone เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่างจากรุ่นเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นที่เก็บของลูกค้าเพียงแค่ดันขึ้นไปแบบนี้ค่ะ สามารถชาร์จ wireless charge ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายได้เลยค่ะ สามารถเสียบสายชาร์จตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวแก้วนะคะ สามารถวางได้ถึง สอง ตำแหน่งเลย ตรงนี้สามารถเก็บของเพิ่มเติมได้นิดหน่อยค่ะ ตัวรถนะคะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ แบบนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Eco นะคะ หรือว่า Comfort Sport แล้วก็ Individual ค่ะ ลูกค้าสามารถปรับได้ความตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วอารมณ์ภายในนะคะของ Mercedes-Benz เนี่ยสามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ สั่งงานด้วยเสียงได้แล้วนะคะ เพราะตัวนี้หน้าจอเป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ แล้วนะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้แล้วเรียบร้อย ตำแหน่งของการเปิดปิดไฟต่างๆนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Call Me ค่ะ แล้วก็ เอส โอ เอส ในการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย ตรงกระจกสามารถเปิดแต่งหน้าได้ด้วยนะคะของคุณผู้หญิงนะคะ และเรามีให้ทั้ง สองตำแหน่งด้วยค่ะแบบนี้เลย ภายในตัวเบาะนะคะเป็นแบบ Artico Leather ค่ะ สลับกับตัว Dynamic Fiber ค่ะ ตัวนี้ให้ความลงตัวเพราะว่ามีในส่วนของตัวเดินด้ายแดงมาตัดกันแบบนี้ให้ด้วยนะคะ และตัวเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ให้แล้วทั้ง สอง ตำแหน่งคู่หน้าเลย และซึ่งสำคัญตรงนี้นะคะ สามารถเป็น Memory Seat ได้ถึง สาม ตำแหน่งในส่วนของตัวผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่ด้วยนะคะ มาในส่วนของอารมณ์ผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ วัสดุตัวเบาะหนังนะคะ เหมือนกันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยที่สำคัญตัวใหม่ของตัว S Class เนี่ยเราให้แอร์หลังมาแล้วนะคะ Headroom กับ Legroom ก็ถือว่าไม่ติดเลยเพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเลปรับไว้ในส่วนของตัวเสา B นะคะทำให้ตัวขาเนี่ยก็ถือว่าไม่ติดเลสูงแค่ร้อยหกสิบนะคะแต่ถ้าใครสูงมากกว่านี้ก็อาจจะแบบพอดีนิดนึงแต่ถือว่าข้างหลังก็ถือว่ายังยังโล่งอยู่นะคะแต่เทียบกับการที่แบบเรานั่งแบบตัวคูเป้ตรงนี้สามารถชาร์จแบตอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ เก็บของด้านหลังได้อีกสองที่แบบนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะ จากโซเลค่ะสำหรับรุ่น A สองร้อย AMG Dynamic ราคา สองล้านสามแสนสองหมื่น บาท ลดแล้วเหลือไม่ถึง สอง ล้านแล้วนะคะ เป็นยังไงถูกใจใครบ้างไหมคะ สนใจรุ่นนี้หรือว่าสนใจรุ่นไหนใน Mercedes-Benz สามารถทักมาสอบถามเซลเลได้นะคะ ยินดีบริการทุกระดับประทับใจค่ะ Mercedes-Benz รถเบนซ์ป้ายแดงที่ บี เค เค ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยออกรถกับเซลเลได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าอยากให้รีวิวรุ่นไหนยังไงคอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ